เขาเดินไปแล้วเขาก็เด้ง เขากินแล้วเขาก็นอนไปเลย อยู่กับเฟรมลงแล้วนะคะ วันนี้เฟรมจะพาทุกคนไปหาน้องหมูเด้งที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวไปกันเลย นี่ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่จุดจำหน่ายบัตรและลานจอดรถนะคะ ซึ่งที่จริงแล้วมันจะมีจุดจำหน่ายบัตรอีกแบบหนึ่งก็คือสามารถขับรถเข้าไปได้เลย วันนี้ที่เรามาวันธรรมดานะทุกคนวันอังคารแต่รถติดประมาณห้ากิโล ไม่ใช่ห้าร้อยเมตร เพื่อจะมาดูน้องหมูเด้งที่จะมาเด้งตอนแปดโมงเพราะฉะนั้นตอนนี้แปดโมงแล้วปะหาน้องกันก่อนทำไมอ่ะเขาเป็นเจ้าของสถานที่แท้ๆทำไมเขาถึงไม่มั่นใจ สวนละมั้ง
สวนละมั่ง
อ๋อ ทุกคนตามชื่อเลยสวนสัตว์เปิดเขาเปิดให้เราได้เห็นเลยนี่เดินมาจากประตูก็คือเจอน้องละมั่งนอนแบบนี้เลยแล้วก็ไม่มีอะไรแบบปิดกั้นเราเลยนะคะสามารถเดินเข้าไปเล่นกับน้องได้ถามว่าทำไมเราถึงต้องรีบออกมาตั้งแต่เช้าเขาจะตื่นมาอาบน้ำตอนเช้าแปดโมงถึงเก้าโมงเขาจะเด้งช่วงนี้ <laughs> แต่ว่าหลังจากช่วงนี้เนี่ยน้องก็เป็นสัตว์ปกติไงก็คือจะนอนหลับของเขาไปแปดโมงยังไม่ครึ่งอ่ะทุกคนดู ดู โอ้โหคนนี่แบบ ล้นมากเดี๋ยวเราจะใช้ความเงียบเข้าไปดูก่อนนะจะได้ไม่ต้องรบกวนคนอื่นๆนะคะให้ดูความน่ารักของน้องแล้วกันตัวไหน เช้าวันอังคารเก้าโมงไปทำงานกันหรอคนมากันเยอะมากๆเลยมารอดูน้องนะคะเมื่อกี้ก็คือตอนแรกที่พี่เลี้ยงเขายังไม่เข้ามาเนี่ยน้องก็เดินตามแม่ไปเรื่อยๆแต่ว่าพอพี่เลี้ยงเข้ามาเหมือนเขามีคนเล่นด้วยมีคนอาบน้ำมีคนให้อาหารแม่มันมีความน่ารักของสัตว์ที่เป็นลูกสัตว์เขาบอกว่าอีกประมาณ สี่ห้า เดือนอ่ะเขาก็จะโตเร็วมากๆแต่ว่าตัวเขาก็ยังเป็นสายพันธุ์ของฮิปโปแคระอยู่นะคะที่สวนสัตว์แห่งนี้เนี่ยที่จริงแล้วยังมีน้องๆที่น่ารักแล้วก็เป็นไวรัลหลายตัวเหมือนกันตามเลย เมื่อกี้มายืนดูต้องนานอะนึกว่าของปลอมพออาหารมา ถึงจะขยับค่ะ เฮ้ยเหมือนตุ๊กตาตอนเด็กจริงอะด้วยขนด้วยรูปร่างแขนยาวๆเจ๋งอะชอบอะการเป็นสวนสัตว์เปิดแบบนี้คือเราสามารถเดินเข้ามาแล้วก็เหมือนได้ใกล้ชิดแต่ไม่ต้องมีกรงบังแล้วเขาก็อยู่รวมกันได้ด้วยนะเอาไปเอารถก่อนดีกว่าปะเราได้รถแล้วสองชั่วโมงห้าร้อยบาทนะคะแล้วก็ซื้อประกันเผื่อเฉี่ยวชนใดๆอีกห้าสิบบาทสบายรู้สึกโอเคมากๆเลยนี่โอ้โห รุมกันกินเลยโต๊ะจีนคาปิบาร่า น้องน่ารักมากอย่างเมื่อกี้นี้ที่เราเดินผ่านไปนะคะเขาจะมีกรงที่เป็นแบบน้องอาศัยอยู่แล้วแต่ว่าตรงนี้เนี่ยน้องจะอาศัยในคอกก่อนแล้วเขาก็จะปล่อยออกมาถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์จะมีกิจกรรมก็คือให้น้องๆสามารถเอาอาหารลงไปป้อนคาปิบาร่าได้ด้วยนะจ๊ะนี่คือโซนแอฟริกานะคะทุกคนจะเป็นสัตว์ที่อยู่โซนร้อนอย่างเช่นยีราฟม้าลายแล้วก็น้องแรด แรดเชิญทางนี้เฮ้ย เข้าได้ป่าวะ เข้าสู่อาณาจักรมาดากัสการ์ เตรียมพร้อมที่จะลงไปหาน้องลิเมอร์ที่เกาะแล้วนะคะจะต้องใส่หน้ากากอนามัยถ้าใครป้อนอาหารต้องใส่ถุงมือด้วยเขาออกเป็นรอบๆนะเราได้รอบสิบโมงน้องรู้ว่าเรากำลังจะไป พี่ น่ารักอ่ะ โอ้ยน่ารัก เอ้ยน่ารักมากเลยอาหารหมดเขาก็หนีเหรอคะ ว้ายน่าจะเอามาเยอะๆน้องหยิบกินเองอ่ะหนูหนูอันนี้มันหกลูกแค่มีอาหารอ่ะขอรูปหลังหน่อยนะ ขนน้องนิ่มมาก
เอาเลือกด้วยอะ
เราไปหลอกล่อน้องอีกนะ มา เออ เอา น้องไม่ชอบอันนี้เราจะมีเวลาอยู่บนเกาะนี้นะคะประมาณสิบห้านาที ทุกคนวันนี้เราโชคดีมากเจ้าเกาะลีเมอร์นะไม่ได้เปิดทุกวันนะคะเปิดแค่อังคารพุธและก็เสาร์อาทิตย์เท่านั้นวันนี้เรามาวันอังคารเราได้เจอน้องเป็นกิจกรรมที่แนะนำมากเฟรมชอบอันนี้คือให้ผ่านแบบสิบเต็มสิบไปเลยอะน่ารักสุดๆไปดูยีราฟกันนะคะมีนกกระจอกเทศด้วยเดินเข้าไปเดินอย่างนี้เพราะว่าน้องกำลังเทศอยู่ ใบมะขามเทศให้น้องเอาลิ้นมาตวัดนะคะแล้วก็ดึงก้านออกมาน้องจะได้กินอย่างสะดวก เข้าสู่โซนนกนี่เขามีป้ายบอกด้วยนะคะว่าครบรอบ สี่สิบ ปีกรงนกใหญ่นี่คือกรงนกใหญ่คือเราสามารถเดินเข้ามาในกรงนกได้เลยโดยที่ไม่ต้องยืนชะเง้ออยู่ข้างนอก มาดูช้างว่ายน้ำเขามีรอบแสดงนะคะนี่ สิบเอ็ดโมงพอดีเลยรอบแรกเดี๋ยวเราไปดูกันทัศนศึกษา เด็กเยอะมากเลยทุกคน ข้างบนก็ดูได้นะแต่ว่าข้างล่างเนี่ยก็จะเห็นฟิวน้องเนี่ยน่ารักมาก ปกติแล้วนะคะ ช้างเนี่ยเขาก็อยู่บนบกแบบนี้แหละแต่เขาจะมีรอบการแสดงก็คือน้องเขาร้อนเขาก็อยากจะลงน้ำด้วยตัวเองเด็กๆชอบมากเมื่อกี้นี้แก้วหูจะแตกเพราะว่าน้องแบบอ้ากรีดกราร์ดซึ่งเราก็กรีดกราร์ดไปด้วยสมัยหนึ่งน้องช้างตัวนี้เคยเป็นเซเลบของที่นี่แต่ว่าตอนนี้โดนเซเลบหมูเด้งกลบไปหมดแล้วจ้ะ หลังจากที่เราได้ลองชมสวนสัตว์เปิดเขาเขียวทั้งหมดรอบใหญ่แล้วนะคะสนุกมากเลยเพลินมากๆคือจุดที่ทำให้หลายๆคนอาจจะอยากมาที่สวนสัตว์แห่งนี้ก็คือน้องหมูเด้งถูกไหมเพราะว่าตอนนี้เป็นเซเลบแต่อยากจะบอกว่าถ้ามาดูน้องแล้วก็อย่าลืมวนไปหาสัตว์ตัวอื่นด้วยนะคะเพราะว่าน่ารักไม่แพ้กันสัตว์บางชนิดเนี่ยเขาจะมีรอบการแสดงของเขาอาจจะต้องเช็คมาล่วงหน้านะคะอย่างเช่นน้องลีเมอร์ที่เราไปหาที่มันเป็นเกาะใช่ไหมไม่ได้เปิดทุกวันเปิดเป็นบางวันเท่านั้นหรือว่าแม้แต่น้องช้างที่เล่นน้ำเนี่ยเขาก็จะมีรอบการแสดงของเขาเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเช็คเป็นพิเศษนะคะว่าในวันที่คุณจะมาเนี่ยเขาเปิดรอบการแสดงหรือเปล่าแต่ถ้าใครอยากมาสวนสัตว์แห่งนี้นะคะเขาเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยตั้งแต่แปดโมงเช้ายาวไปจนถึงห้าโมงเย็นสรุปว่า happy นะคะสวนสัตว์เนี่ยไม่ได้เหมาะเฉพาะเด็กไม่ได้เหมาะเฉพาะครอบครัววัยรุ่นใครอยากมาทำคอนเทนต์ก็คือมาได้มากเพราะว่าตอนนี้ทุกคนต้องมาคอนเทนต์หมูเด้งแต่ที่สำคัญนะคะคอนเทนต์ของเราก็อยากได้กำลังใจจากทุกคนเช่นกันค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกับเฟรมลองแล้วด้วยนะคะ